เขารักการคั่วกาแฟทำกาแฟคืออยากทำอะไรให้มันออกมาดี เขาก็เลยมีไอเดียว่าเขาอยากจะทำบาร์กาแฟที่ tailor made แต่ละแก้วหรือ drink ของแต่ละคนน่ะให้เหมาะกับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
I put every part of my hope and dreams and love and life into here.
สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับไอแทน แทนไร้เทียมทานในรายการ sauce เรื่องราวกินได้ เทปนี้พิเศษที่สุดเพราะว่าจะมาถ่ายร้านกาแฟกันครั้งแรก เรามาร้านโซลอสนะมันอ่านว่าโซลอสใช่ไหม
เอ่อ Solos Coffee ค่ะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Sometimes Bar ค่ะ
เขามีหนึ่งออดนะสองนี่เมนูเอาดิ อันนี้เป็นเมนูสำหรับคนที่มากดออดสั่งกาแฟ แล้วก็รับ take away ไป
มันคือ sometimes จริงๆ เพราะว่ามันเปิดแค่บางวันและบางเวลา มันเป็นบาร์ที่ต้องจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็น sometimes open by reservation ก็คือบางครั้งเปิดให้จองนะ
แต่เราไม่ธรรมดารายการ sauce เราจะพามาแบบ omakase เพราะฉะนั้นเราจะกดออดตรงนี้ ติงตอง Hello um we here for coffee.
Wait one moment, please. I'll open the door. Thank you.
เขาบอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเปิดประตู
เคยไปกินกาแฟที่ไหนลึกลับขนาดนี้ไหมพี่
ไม่เคย คุณผู้ชมครับ เรากำลังจะเข้าไปสู่ lab ของคุณนิโคลัส
Please close the door when you finish.
เขาบอกให้ปิดประตู ไปแล้วนะ ทำไมคุณยิปซีถึงมาโผล่อยู่ในร้านกาแฟร้านนี้กับคุณนิโคลัสได้
อ่าพัว
เอ้ย เราไม่ชอบคำนี้
พัวฝรั่งพัวฝรั่งพัวฝรั่งขอหยุดได้ไหมครับพอแล้วเป็นพัว
หยุดเรียกว่าผัวฝรั่งได้ไหม คือรู้จักที่ร้านกาแฟที่เขาทำงานอยู่เมื่อก่อน เราก็คือเป็นลูกค้าปกติ แล้วปกติอ่ะอีฟเป็นคนไม่ทานกาแฟดำเลย แล้วเหมือนเขาก็แบบ introduce เราให้ลองเปิดใจหรือแบบปรับมุมมองอะไรเกี่ยวกับการกินกาแฟดำหรือกาแฟดริปที่เขาทำดู แล้วพอเราลองก็คือแบบ เฮ้ย ชอบเลยค่ะ
<laughs> ชอบกาแฟหรือชอบใครครับ
ชอบกาแฟค่ะ
นอกจากทำกาแฟเองยังตกแต่งร้านนี้เองทั้งหมดอะ
เขาสร้างเองหมดเลยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีก็ก็ช่วยกันทาเอง ไอ้รอกอันนี้ใช่ปะ ถูกตั้งไว้เป็นอนุสรณ์นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรอกที่เขาใช้ดึงบาร์ สองจุดสี่ตันคือตอนนั้นน่ะเราจ้างคนมาประมาณ
ที่เรานั่งเมื่อกี้นี้
สิบ กว่าคนน่ะมายกบาร์ขึ้น มันไม่มีใครยกได้ คือเราไม่ได้อยากทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ว่าเราให้คนอื่นมาทำแล้วเขาทำไม่ได้อะ
คุณผู้ชมนะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ชอบกินกาแฟมาก แต่อยากได้งานก่อสร้างงาน interior ลองมาคุยกับเขาดู เขาต่อโต๊ะสองตันสี่เองเว้ยคนเดียว How long does it take to build this cafe?
Oh, seven months.
เขาใช้เวลา เจ็ด เดือนใน การ
I was one month in hospital. I fell from the roof. Where my I parked my car where I fell. It's like a, a symbol, you know.
โอเค
My birthday.
ทำอันนี้ไป เจ็ด เดือนนะ แล้วอยู่โรงพยาบาลอีกเดือนหนึ่งเลย ไม่ใช่ว่าทำงานหนักนะ ลื่นตกลงมา
She told me you in love her first.
Yeah. So,
Can you tell the story?
yeah, I tell the story.
Yeah.
เราขอเดินออกไปได้ป่ะเราเขินมากเลยอะ
I'm. Oh, you have to stay.
โอเค
Yeah. <laughs> And I hear my barista. I have a, a young, like a
ผู้ช่วยผู้ช่วย
assistant barista. Who's He says, Yipsy, Yipsy. So I hear like twenty-four, and then I look up and pretty girl, very pretty. Wow,
อ่า
so beautiful.
อ่า
I really like that. <laughs> The omakase concept, mastering of a craft concept, but it's self-centered, actually. It's what I want to express, and you accept or don't, up to me. This is completely different. I wanna know what you want, and maybe you don't know. I try and find out.
We supposed to tell you at least like black or white, um, milk,
Like hot or cold.
Hot or cold.
hot or cold.
And then at that point, I can go forward.
มันจะมีหลายทวีปใช่ป่ะ อย่างพวกแบบบราซิล กัวเตมาลา ด้วยโทนของมันตั้งแต่ดิบอะค่ะ มันออกแบบช็อกโกแลตถั่วอยู่แล้ว แต่เอธิโอเปียมันจะออกแบบมีติดเปรี้ยวดอกไม้ มันก็มีดอกไม้หลายแบบอะเนาะ บางอันจะเป็นดอกไม้สีขาว บางอันดอกไม้สีแดง ก็จะถามลูกค้า อย่างลูกค้าบอกว่าอยากกิน flower garden ซึ่งมันคือเอธิโอเปียเนี่ยแหละ หลายสายพันธุ์มา blend กัน เราก็จะถามว่าอยากให้สวนดอกไม้อะเป็นแบบโทนประมาณไหน อยากได้เหมือนแบบเดินอยู่ในสวนดอกไม้ตอน สิบโมงเช้าวันอาทิตย์เว้ย เอาสีส้มเยอะ มีแดงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกกาแฟโทน เหมือนเลือกน้ำหอมอะค่ะ คือถ้าเจอลูกค้าที่แบบ create ร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็สนุกเราก็สนุก เออ
Have no girlfriend at all for one year. Many people are, why? Why you don't have a girlfriend? You have a girlfriend. I say, I'm in love with one girl, gonna marry that girl.
คืออยู่ที่ร้านแล้วตอนนั้นก็เหมือนกับเหมือนมีลูกค้าประจำแล้วก็แบบนักเรียนที่มาเรียนนะคะ
อืม
ก็ถามว่าแบบเฮ้ยโสดเหรอทำไมไม่มีแฟนทำไมไม่เดทกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเพราะเขาก็ดูดูดีอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะ
ใช่ใช่แบบว่าทำกาแฟเท่มากสาวๆมาเต็มไปหมด
อ่า
Waiting for one.
ก็บอกว่าแบบไม่เดี๋ยว ฉันจะแต่งงานกับคนนี้
I used to wear, I used to wear a suit, size suit,
Really?
เออใส่สูท
yes. And, and her dad comes to the shop and says, why are you wearing a suit? I said, waiting for your daughter. I'm gonna marry her. I'm gonna marry her. He says, uh-huh, which one? Yipso or Yipsy? I said, the only one for me, Yipsy.
ยี่สิบสี่
Uh, yeah, he said,
เออจริงๆแล้วพ่อก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าแบบวันนี้เจอนิกมันบอกว่าแบบ
แล้วพ่อกลับมาเล่าว่าไง
I'm gonna marry your daughter เราเราก็ขำแล้วก็นึกว่ามันเป็นโจ๊ก
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่เคยบอก
ไม่รู้ก็กินกาแฟร้านเขาอยู่ปีหนึ่งเขาไม่เคยคุยกับเราเลยอะไม่เคยเสิร์ฟกาแฟไม่เคยก็คือจะให้คนอื่นอะมาเสิร์ฟให้
yeah.
Why you shy?
ตลอด
Yes, of course. <laughs> Very, very shy.
ประหลาดมาก
She,
What why you told her dad?
well, because it's true. <laughs>
อ่ากลับมาเรื่องกาแฟบ้าง
ค่ะกลับมาเรื่องกาแฟเถอะ
การการเธอทำให้กาแฟหนึ่งแก้วมันดีหรือมัน the best เนี่ยจริงๆมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
คุณนิโคลัสจะบอกเราว่ามันไม่มีหรอกกาแฟที่แบบนี่คือกาแฟที่ดีที่สุดในโลก กาแฟที่ดีมันคือกาแฟที่ทำให้แต่ละคนที่เขาชอบแค่นั้นเอง
Not everyone likes the same thing.
อืม
Every culture has a different appreciation and acceptance and progress
อืม
on coffee. If you look at Vietnam, they roast it with butter,
อืม
with animal fat. And if you look at other countries, they roast it on a fire.
อืม
Many different ways, many different interpretations
อืม
of food products. I wanted to know what they are. I traveled and I studied because one, knowledge in coffee and วิธีการคิดวิธีการทำ
อืม
Japanese, Taiwanese, Korean, completely different ความคิด about how to, how to work. That's why I traveled the most. At the time I was twenty-one, I bought a ticket to Guatemala. Actually working on a yacht repair to get money to go to Guatemala to study coffee. I want to learn about how to grow coffee and change flavor from growing. Not about making coffee. I like the route. So I got a job in Guatemala, and then they had a landslide and my contract cancelled. So I had an airline ticket to Guatemala. I could get a refund, and a refund of two similar cost destinations was Turkey or Thailand. And at that point, I Googled Thailand coffee. They grow coffee. I really want to find a job in coffee. And the places that they had them are Chiang, Chiang Mai. No employment for me at all. Can't get a job, find that ภาคใต้มีกาแฟเหมือนกัน ระนองชุมพร So I took a train to Sawi, เช่ามอไซค์ผ่านเขาทะลุ see coffee farm, really liked that. So I found a house far away from everywhere, actually, near the sea. And I started built my own ro- roaster, uh, the, the drum of a washing machine of my girlfriend at the time. You know, take it out, make a roaster, not a good idea.
Washing machine
Yeah!
โอ้คุณผู้ชมเอาเครื่องซักผ้ามาเป็นเครื่อง roast มาเป็นเครื่องคั่วกาแฟทำอย่างนั้นอยู่ ห้า ปีใช่ไหม ครับ
Yeah, you see, you know, ไก่ย่าง and then they have a พัดลมดูดควัน I'm ride a motorbike, see that? ซื้อที่ไหนร้านนั้น Go and buy it, get a หม้อซักผ้า you know.
Actually, you should build one um, washing machine roaster around here so people can take a photos. Oh, this is the beginning of the history.
Ah, what I, what I have to do to that roaster, you know.
Please don't build any.
Please don't. You have เครื่องซักผ้า I know, a really good one. L G, I think it's a good one. Okay. This is a coffee roasting machine. It's really, really original. It's like a Porsche for a roaster. It's like a tank. I found it in Poland.
Can you show the price?
Yeah, consumer song. I bought it second hand. สั่งเข้ามาเจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้า
Yes. ที่ประเทศไทยสองล้านหก But that ทองส้มทองนุ่นนี่วัว I think you saw when I started. Running around, tick, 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 like an old car. But when it's going, the best car. When I was young, My grandfather was a prisoner of war in Italy and came back with a start of coffee.
อืม
Starting to make coffee at home with a moka pot, you can see it's the head of my table. And then I had a very nice life, and then my parents separated.
อืม
So I lived alone since I'm fifteen, and every money I get, I remember one thing about family
อืม
is uh, my dad and family together drinking coffee as like a happy life.
Why you have to roast by yourself?
Out of every specialty that I have, this is my best one. I'm a roaster, not a barista or builder or anything at all. I roast coffee. So if you imagine a baker cake,
Ah,
open the door, the cake dies.
yeah, yeah.
That smell is the start of baking cake. So when you take it out, it dies. So how many times you do it,
Ah,
how many you kill.
okay.
Yeah. You can see it start to change color.
Ah,
So if it's changing color, take your heat down a little bit. It's different, different smell.
ah.
เดี๋ยวเราจะกินในฐานะคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องกาแฟแล้วกัน จะได้เป็นตัวแทนคุณผู้ชมว่าไม่ได้เป็นสายกาแฟไม่ได้ศึกษามามาก มากินร้านนี้แล้วรู้สึกยังไง เราจะเริ่มแล้วนะ
ชิมลึกๆชิมลึก
หืม ขอให้ชิมลึก
Try and mix it.
ๆมันเป็นแบบร้อนไปเย็นนะคะแล้วเวลากินมันต้องกินให้สองอันนี้มันผสมกันค่ะ
ๆอ๋อโอเค อืมรสชาติไม่เหมือนคำแรก พอกินลึกๆแล้วมันต่างกัน เพราะว่าคือข้างบนกับข้างล่างมันเป็นคนละ layer กันใช่ป่ะ คราวนี้เวลาเราเทเข้าปากที่องศาต่างกันเอ่อนมข้างล่างที่มันเข้ามากับสัดส่วนของกาแฟที่เข้ามามันต่างกัน มันก็จะได้รสชาติที่ไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคำเฮ้ยดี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 กินอันนี้กินง่ายเลย มันจะมีกลิ่นของกาแฟ แล้วมันก็จะมีกลิ่นของช็อกโกแลตอยู่ที่มันเป็นโรยอยู่ข้างบน พอกินเข้าไปกับนมข้างล่างก็จะเกิดความแบบ smooth
When I first started dating her, I gave her a lot of roses. Many, many. You can see them upstairs everywhere.
You keep
Yes, I kept every one of them.
every
This is the first one.
Whoa.
เขาก็คงไปดูจาก ไอ จี แล้วเขาก็เห็นว่าเราเป็นคนแบบชอบดอกไม้โดยเฉพาะดอกกุหลาบทุกครั้งที่มาเจอกันน่ะเขาก็จะซื้อดอกกุหลาบมาให้จนทำให้เราอ่ะมีดอกกุหลาบในห้องอ่ะเต็มไปหมดพอมีร้านนะคะก็เลยเอาดอกไม้แห้งที่เรายังเก็บเอาไว้อ่ะมาแต่งร้าน เขาเป็นคนชอบแบบเก็บของอะอย่างบางอันอะไรที่เราไม่เอาแล้วเขาก็แอบเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเหมือนอันนั้นนะไอ้สิบสี่กุมภาเคยไปเดทกันที่ร้านอะไรไม่รู้แล้วเขาก็แบบเก็บไอ้ใบนั้นไว้แล้วก็มาอีกทีก็เอาอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วสูตรตัวนี้ใช่สูตรตัวที่เล่าให้ฟังว่าใส่ไปบอกพ่อป่ะ
ใช่ค่ะ
So a lot of suffering, but a lot of joy. And I think, uh, yeah, it means everything to me. How much more can I say? I mean, everything is a collection of my, my life. I have a first espresso machine, second espresso machine, first moka pot, the first one ever made in Japan.
อ่า
I have it all. This, I steal it from my first teacher, his Japanese teacher, <laughs> Kamoe, you know, really like a, every little thing.
อ่า
Everything has a story, but everything for me, if you wanna know about what is important,
อ่า
it's about everything that that story came from and how I kept it and got it.
And how about ยี่สิบสี่
How important is she for me? The most important. Yeah, more than anything. <laughs> Yeah, Don Kwam Lak, you know,
อืม
get a tattoo, Dok Lak, Japan, what high, one lakh. Oh, yeah, I really love that girl.
แล้วคือเพิ่งรู้ว่ากาแฟดริปนี่คือแบบไม่ใช่แค่ดริปลงไปแล้วกินได้เลยอ่ะนี่เขาใช้กะละมังใช้ถังใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ก้อนเล็กใช้ช้อนคน process มันเยอะมากกว่าจะออกมาเป็นกาแฟแก้วนี้ เขาบอกกรรมวิธีทั้งหมดที่มันเยอะแยะหรือมากมายขนาดนี้เพื่อจะดึงอโรมาหรือกลิ่นของกาแฟออกมาได้เต็มที่ปกติแล้วเวลาเรากินกาแฟเย็นเนี่ย มันจะไม่ได้กลิ่นซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีที่เขาทำเพื่อมาเพื่อให้รักษากลิ่นหรืออโรมาของกาแฟไว้ มันหอมจริงๆมันหอมแต่ยังไม่ได้เข้าปากนะ เฮ้ยมันหอมมากเลย อืม ตึบตึบ เฮ้ยเข้มข้นมาก
Everybody's walking toward the tightrope on a place in a foreign world.
เขาเป็นคนชอบอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็เติบโตมาด้วยตัวเองเหมือนเราเป็นคนเหมือนกับขยันทำงานหนักอันเนี้ยคือเหมือนกันมากแล้วก็เราเป็นคนแบบชอบแบบความโรแมนติก แล้วเขาก็เคยบอกเราตั้งแต่ตอนคบกันแล้วว่าแบบเขาเป็นคนโรแมนติกนะแต่คือเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีคนที่โรแมนติกแบบ
ขนาดนี้
สุดๆจริงๆแบบใส่ใจทุกรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็คือก็คือเนี้ยแหละ เราว่าคือตอนเนี้ยมันเป็นความสุขในทุกเช้าของเราไปแล้วอะเราตื่นเต้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่เขาแบบคั่วเมล็ดกาแฟใหม่ที่ไม่ยังไม่ได้แบบลองอะไรเงี้ยเราเอามาให้ที่บ้านเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเร็วๆจังอยากจะตื่นมาแล้วก็แบบ ลองชงว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะมันเหมือนมันเป็น dream ที่แบบ made true จริงๆอะ เออมันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยคนแม่งมีความฝัน แต่อันเนี้ยมันคือแบบฝันแล้วทำให้มันเป็นด้วย แม่งเจ๋งว่ะ
I was made to fall in love with you.
วันนี้หวังว่าคุณผู้ชมรายการ sauce เรื่องราวกินได้จะได้พบกับเรื่องราวน่าสนใจของคุณนิโคลัสมากมาย รวมถึงเรื่องราวน่าสนใจของผู้ก่อตั้งร้านนี้นายทุนนายทุนคุณยิปนะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาลองประสบการณ์ Fine Dining Coffee แบบนี้ Walk in มาไม่ได้นะ ถ้า Walk in จะได้แค่ Take away กลับไปจากช่องเล็ก ๆ ที่เราเจอกันข้างหน้าเมื่อกี้ แต่ถ้าจะมานั่งแบบนี้เต็มคอร์สแบบนี้ สองถึงสาม แก้ว ต้องจองมาก่อน direct ทาง ไอ จี เลยเดี๋ยวเราขึ้นให้คุณผู้ชมติดตามกันได้ง่าย ๆ ที่สำคัญคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่า Fine Dining Coffee คอร์สนี้ราคากี่บาท พัน บาทนะครับสำหรับกาแฟสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตาม Sauce Channel เรื่องราวกินได้เราแยกออกมาจากแบรนด์ Think แล้วนะครับ แล้วก็แฟนเพจ itan แทนไว้เทมทาน Instagram itan Sauce ก็มี Instagram ตามด้วย ตอนนี้มี follower อีกหนึ่งคนคือ itan อย่าลืมเข้าไปตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ